สวัสดีครับ พบกับเพลงผีโรงเย็นอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับ ในการเล่นท่อนที่ 5 แล้วนะครับท่อนที่ 5 นะครับ ถ้าเป็น พูดแบบบ้านๆนะครับถ้าพูดแบบตามหลักการที่ไม่ค่อยเป๊ะนักนะครับที่เป็นหลักการก็คือท่อนหลังฮุกเนาะท่อนหลังฮุกครูตั๋วขอรีหน่อยนะครับมาฟังตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะเป็นนิยมใช้ในการหลักการเป็น ท่อนโซโล่นั่นเองหลังฮุกเนาะ แป๊บนึงนะครับเปลี่ยนจังหวะนิดนึงให้ช้าลงนิดนึง ก็คือต้นโซโล่นั่นเองนะครับ มาดูช้าๆไปทีละสัดส่วนนะครับสัดส่วนแรก ห้องนี้นะครับเราก็โซโล่มาเหมือน intro เลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้มานะครับ โซโล่มา F sharp B minor B minor นะครับเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตรงนี้ครับ B minor ตรงนี้มาหา D นะครับ B minor จะเล่น ระวังตรงนี้นะระวังตรงนี้นะครับ เพราะ B กับ T ตรงนี้นะครับเลกับ T ตรงนี้นะ เราเล่นนิดเดียวครับเกี่ยวแล้วก็เปลี่ยนโน้ตไปเลยเปลี่ยนมือไปเลย เปลี่ยนตรงนี้ไปเลยนะครับเล่นแค่นี้ครับ คลายตรงนี้ไปเลยนะ ไม่ได้กดแช่ไว้อย่างนี้นะ B minor นะครับเล่น B ไป F sharp minor ต่อไปเหมือนเดิม ตรงนี้แล้วนะครับถึงตรงนี้แล้วนะ จาก B minor มาหา G นะครับเล่นนิดนึง G A A ตรงนี้ง่ายๆนะครับ A นะครับ A A นะครับ D A คอร์ดตัวตกนิดนึงนะครับตกคอร์ดไปนิดนึง กึบกลับมา รูปว่างD กับ A เนาะนี่นะครับ จากตรงนี้มาใหม่จาก A ท่อนนี้นะ A เหมือนเดิมนะครับ จากท่อน intro นะ A แล้วก็ D7 นะครับ ตรงนี้ได้ไหม D7 นะครับ ไม่ฝึกก็ต้องลองฝึกดูครับ D7 กดเปลี่ยนคอร์ดแค่นั้นเองครับแต่ว่าลาเล่นเหมือนเดิม เลลาโดลาแล้วก็ฟา ลาโดลานะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เลลาสาย3โดสาย2กลับมา3แล้วก็ฟาสาย1แล้วก็โด ลา นะครับโอเคไหมอันนี้คือ D7 ถ้า D major เป็นอย่างนี้ D major เฉย D7 major 7นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็มาตัวจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับตั้งแต่ตรงนี้มาท่อนนี้มานะครับ B minor นะครับ F sharp เตรียมตัวไป G A A สักคนก็ไปลงรักษาสักคนเนาะ ไม่ยากนะครับถ้าฝึกมาหลายๆท่อนแล้วทีนี้ครูตั๋วมาเล่นพร้อม backing track ครับเตรียมตัวพร้อมกัน F sharp นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองฝึกดูไปทีละช้าๆนะ คนไหนที่อ่านโน้ตยังไม่คล่องนะครับครูตั๋วบอกให้แกะนะครับแล้วก็ฝึกไปทีละห้องนะครับฝึกไปทีละห้องเลยนะครับเช่นตรงนี้ตึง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 ตรงนี้นะครับ คล่องไหม ไม่คล่องก็ฝึกตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมฮะมันมีอยู่3ที่เลย ดื้อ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 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ พยายามฝึกแล้วก็หัดสังเกตว่าตัวเองเล่นไม่ได้ตรงไหนนะครับก็หัด แล้วก็แกะแล้วก็ ฝึกซ้ำๆหลายๆรอบนะครับฝึกซ้ำๆหลายๆรอบแล้วก็มันก็จะเข้าที่โดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูตั๋วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับท่อนหน้าครับเพลงผีโรงเย็นนะครับ